ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยครับ มื้อนี้บ่าวแหลมครับครับสวัสดีครับปู่
อ่ะ ครับสวัสดีครับอ้าวบ่าวแหลมเป็นประธานด้วยบัดนี้จุดธูปบัดอ่า
ครับผมครับผมครับเมื่อ ครับมา ครับ มันหมานเด้อ
อืม
เพิ่นมาอยู่ดอกบ่ได้เขียนหนังสือ
ครับเจ้าที่เจ้าทานครับ
อ่า
อัดเอารถใคร
พอที่ใดก็เรียกแต่เส้นนาดี
ครับ
อ่า
เรียกง่ายเห็นเบ้าแล้วหมดปู
อืมยายเบาแหลม เดี๋ยว วันมาสมนาคุณก็พอแต้มตัวจุดธูป
ครับ ครับ
สิบหกดอก
ครับบ่าวแหลมมีแนวให้พอแต้มเฮ็ดอยู่กันมือใดพอแต้มมาจุดธูปที่นี่
แน่
ครับเจเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอยู่ ครับ เพิ่นมักอยู่เพิ่นว่า เพิ่นเคยไปเฮ็ด บ่าวแหลมก็เลยมองเห็นอยู่นี่แหละ
อืม
ว่าเจเพิ่นอธิษฐานซั่นดอก ครับหวยสิออกตัวใด คันมันสิออกตัวใดก็จะยกหินก้อนนี่แหละพี่น้อง
เนี่ยหินอ้อมนี่ที่
เออ
เอาเอาเอาอันจระเข้ก็ได้นั่นนั่น
โอ้นี่ที่ปู่
เออเออจระเข้ นั่น
ครับ
ไปละบาทนี่
เอารัฐบาลไทยเด้อ เจ้าที่เจ้าฐานครับ ขอให้ ตัวเลขเขาปังๆ
มีแต่นี่แล้วมีแต่พุทโธธัมโมสังโฆนี่แหละ
ครับ
คู่ข้าวเหนียวนี่นะ คู่ข้าวเหนียวสามสี่โค้งหนึ่ง
แนวทางรัฐบาลไทยมืออื่นครับพี่น้อง นะครับให้โชคให้มานให้ปังกันทุกคู่ทุกคน ผู้เขามาเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมครับพี่น้องอยากโชคอยากหมานกดติดตามเอาไว้ครับ
แต่ว่าจะปังตลอดพรรษาแล้วเพราะว่า
ครับ
รอบนี้เพราะว่าได้จุดธูป กำยาน
ครับ
อ่าจะให้ เอฟ ซี ส่งธูปกำยานมาให้สักห่ออยู่นี่แต่ว่าจะให้เอายี่ห้อนี้เนี่ยนี่นี่
ครับ
อันนี้เขาจุดเกี่ยวกับ สีแดงเนาะ ถ้าสีดำมันก็เป็นอีกความหมายหนึ่งอันนี้สีแดง
ปูครับ ปูครับสวัสดีครับปู
ครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับปูสวัสดีคัรับ
บ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อแต้ม
ครับปู
สวัสดีครับ
จนาดี
ครับผม
อ่าบ่าวแหลมก็สวัสดีอีกรอบนึง
ครับผม
ให้ถูกทั้งล่างทั้งบนเนอะ
เดี๋ยว บ่แหลมได้หวัดดีปูสองรอบหรือเปล่า
ครับผม
เอามื้อนี้พี่น้องสิพามาตามเลขรัฐบาลไทยกับปู
สองละอ่า
ให้พอแต้มเด้อพี่น้องเสียดีครับมา
นะครับเด้อปู่ฤาษี
โอ้
ที่หลังเหมือนกัน
บ่แหลมก็ ถามมาจับ
รัฐบาลไทยก็สิออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
พอแต้มนี่นั่งสูงไงพี่น้อง
นะครับ เพราะเตรียมเท่าไรขาบ่ดีอืม
อืม
เอา
ก็ธรรมดายกให้เป็นฝ่ายอาวุโส
เบาแล้ว ติดเข็มเรื่องหันไปหลบของ เงินถูกบาทถูกสตางค์ทางยัดทั้งสามนะครับเนาะก็
อ่า ก็
ปูคือเก่า
โปร่งใสนะครับพี่น้อง
แล้วก็
มา
ซี่
เอาราย
รายงาน
ครับ
ชื่อมาก็จะได้
ครับ รายซื้อมา
สวดตอนเช้าตอนเย็นให้ให้ให้ได้เปิดโชคเปิดลาภ
ครับมื้อนี้ครับ พี่น้องเอฟ ซี คุณทวีเกียรติเนาะครับเนาะ เอา
อ่านเลยอ่านเลย
ครับคุณทวีเกียรติเด้อครับแอดเอามาโชว์ให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วนะครับแพทย์เทียนนะครับ
อยู่อยู่จังหวัดไหน
ไอ เอฟ ซี ผมในกลุ่มปู่
โอ้ในกลุ่ม
ครับ ครับ เอาบ่าวแหลมไปถวายปู่เด้อ
เดี๋ยวก่อนจุดธูปก่อนดิ จุดธูปก่อน
ครับนำมาถึงมือปู่แล้วนะครับพี่น้องเอฟ
ให้เปิดโชคเปิดลาภ
ซี
ในพรรษานี้ร่วมกันสร้างบารมีปู่ก็จะ ก่อข้างหลังใส่
เอฟ ซี พอแต้มก็ว่าโอนเข้าบัญชีปู่แล้วว่าซั่น
อืม
เออ
เอฟ ซี บ่าวแหลมอย่าน้อยหน้าเพิ่นเด้อ
อ่านก็จะ
อืม
ตามหลังให้หนัก
ไปโชคไปหมาน
อืม
ครับ
ให้หนักกว่าเก่าเนอะ
ครับ
ครับให้ถือหลายกว่าเก่าพี่น้องเอฟ
ครับ ให้ได้เว้าคือเพิ่นเนี่ยบ่ทันได้เว้าอยู่
ซีก็ได้
เอฟ ซี บ่าวแหลมบ่ทันมีไผวางได้อยู่
สุขโศกมันมันกันพี่น้อง ฟังเลขไทยนี่
บ่
คอยมาทำบุญน้ำปู
บ่ทันได้เว้าอยู่เด้
เออพ่อแต้มลืมประกาศได้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมีใจใส่ศรัทธาจะมาร่วมทำบุญน้ำปู ปูกะสิมีการ แต่งแก้บ่คือปู
ครับเพิ่นสิผู้สิ
เฮ็ดอ่า
เสริมดวงครับ
เสริมดวงให้
เออเสริมดวงเสริม
เสริมดวง
ครับเปิด
ดวง
พ่อแต้ม
ดวงครับผมสิเปิดดวงให้ครับ
เปิดดวงให้นำนะครับ
ครับซึ่งรายชื่อที่เอามาก่อนปู่ได้เปิดดวงให้ครับผม
เออ เออเปิดดวงให้นำ
ครับให้พี่ให้น้องโชคหมาน
ส่งรายชื่อมาหาพ่อแต้มก็ได้นะครับเนาะอยากเปิดดวงนะครับ
เนี่ยครับ ยกตัวอย่างอย่างของอ่าคุณ
หรือว่า
ทวีเกียรตินะครับก็เพิ่นก็ปู่ก็สิเปิดดวงให้
พี่น้องบ่ถือ
ครับ
ครับผม
บ่ถือเลขนะครับก็สามารถเปิดดวงได้คือกัน นะครับ
ผูกถูกแล้วก็ต่อ
ครับ
อืม
ดวงได้อีก
แต่ว่า
พี่น้องเอฟ ซี ครับแอดจะเขียนไว้จังซี่ถ้าผู้ใดผ่านทางแอดเนาะครับเนาะเขียนใส่ซองไว้เพราะว่า เดี๋ยวไปใส่จานไว้เวลานั้นปู่ก็สิร่วมกันสวดเลยเนาะบ่าวแหลมเนาะ
ครับสวดผูกดวงเอ้ยให้เปิดดวงให้
ครับเปิดดวงให้นะครับ
ครับ
หรือว่า
โชคหมาน
เอาบ่าวแหลมถวายปู่
ผู้ใด เออ ผู้ใดบ่มีโชคมีลาภอยากเปิดดวงนะพี่น้องเด้อก็ติดต่อพ่อแต้มมา
อ่า อนุโมทนาเนอะเอาเอาจับก่อนจับก่อนกล้อง
ครับผม
ครับ
เห็นบ่พอแต้มเห็นบ่เนี่ย
เห็นครับเห็นครับ
ครับ
เออเป็นสักขีพยานเนอะ
ครับ
เออปู่ย่าทั้งหลายอ่า
ถึงมือปู่แล้วเด้อคุณทวีเกียรติครับ
เออถึงยังมือยังบ่อนที่
แพทย์เพียร
ครับ
อยู่อาศัยอีหลีนะสาธุ
ครับ
ครับสาธุครับ
แพทย์เพียรดิ
ครับ
โอ้นามสกุลดีตัวนี้แพทย์เพียร บ่มีเนอะละ อ่าโลคาพยาธิบ่มีเนอะนี่แพทย์เพียรนี่
ครับ
ทวี ก็ถือว่าคุณทวี อะไรก็จะมีมากเพิ่มพูนขึ้น
ครับ
เออมีเกียรติยศอ่าขอให้ เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาราศี เออความเจ็บก็จะได้ใกล้ความไข้ก็จะได้มีเนอะบัดนี้ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่มันหมานเพ่งเพ่ง พาพาหาหารือรือเนอะขอให้เงินทองไหลมาเทมาเนอะทุกท่านทุกคนที่รายชื่อมาถึงปู่แล้วก็ขอให้ คุณหลวงปู่ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปู่นับถือรักษาไว้ โดยศรัทธาโดยความเชื่อส่วนบุคคลก็ขอให้บุคคลที่เชื่อตามปู่ก็จงสำเร็จเนอะถ้าผู้ไม่เชื่อก็ไม่สำเร็จ ผู้ไม่น้อมยอมรับก็คือไม่สำเร็จ ถ้าผู้ที่น้อมยอมรับ อันนั้นสำเร็จ สำเร็จอยู่ที่กายวาจาใจใจต้องพร้อม
สงสัยปู่มาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้า นั่น
ไหนน้อปู
จึงได้ต่ำแท้นอนี่เหรอ
อืม
บทนี้ทำไมมันจึงต่ำแท้
ตำตีปู
มันทำไมจึงต่ำแท้เออ
มาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี
เออ ต่ำ
เอา
มันมีต่ำ
อืม
แต่อยู่ในนี่มันสูงบัดนี่
โอ้
อืมนี่
อยู่ในหันสูงที่ปู่
มีต่ำกับสูงเนอะ
บนกับล่าง
ปู่เพิ่นนี่รู้เด้อพี่น้องซี่ว่าปัจจัยในหันจักบาทจังค่อยมาลุ้นกันครับ ปู่ว่าอยู่ในหันสูงมันบ่พอแต้มอยู่ในซองที่ถวายเมื่อกี้
ต่ำแล้วก็ในก็สูงงุ่นบัดนี้
อืม
อืม
เนาะ
อ่ะได้ปูแต่ว่าจะได้น้อปูไอ้บาดนี่
หืม
ต่ำกับสูงนี่
สูงก็มีแต่สูงกับสูงนั่นแหละต่ำก็ต่ำกับต่ำผู้หนึ่งก็สูงผู้หนึ่งก็ต่ำ
อืม
ว่าในแจ้งดอกปู่ว่าในจ๋าแจ้งเด้อลูกหลานบ่เข้าใจครับเบิ่งเบิ่งบ่าวแหลมเบิ่ง
เจ็ดศูนย์ของปู
เอาปูวงกลมไว้ตรงนี้สิหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ด
ศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์บ่ปูเอาเบิ่งคักเอาเบิ่งคักพี่น้อง
หนึ่ง
เอฟ ซี
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดศูนย์
ศูนย์อ๋อเขียนเขียนเขียน
เอาบัดตัวใดตัวแห้งๆเนาะปู
หนึ่งเจ็ดศูนย์
ว่าเลขวิ่งนะ
อ๋ออ๋อเลขสามตัวเนาะ
ครับ
เจ็ด
บ่แม่นเลขหนึ่ง
เจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์นี่เนาะพ่อแต้มเนาะ
ยกกระส่วนเขียนเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนำทับหกประตูนะอืมเจ้ามาศูนย์หนึ่งอยู่หนึ่งศูนย์
เนาะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะพ่อเตรียมเนาะ
สิบขวดวะ อืมเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งแค่นั้นแล้ว
เจ็ดหนึ่ง
อืม
เอาไว้น้ำบ่นี่
เออเด็กสามตัวไว้นั่นแหละ
บ่นี่นะหนึ่งกับศูนย์นะ
บ่บ่อย่าเอาเขาบ่มักนำ
เฮ้ยบ่มักผู้ให้ไหมเอารมณ์ยังเนาะ
อืม
อืมหาเว้าอันนี้ก็เลย
นี่ ของสีเล่น
นี่เท่านี้แม่นบ่ปู โอ้เขียนเขียนนะพี่น้องเด้อ
เขียนแล้วเด้อตอนนี้
อืม ศูนย์ ศูนย์สองสี่ ศูนย์สี่สอง
สอง
สอง สี่
สี่ ศูนย์
สองสี่แล้ววงกลมไว้
บ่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 
ฮะ
โอ้
สองสี่
สองสี่สองสี่สองสี่วงกลมเลย
อ๋อสองสี่แล้ววงกลมไว้
อืม
แม่นสองสี่
เด่นสองสี่
เออเออเออ
แล้ววงกลมไว้
อ่าเน้นเน้น เอาใส่น้ำสองสี่
อยู่ข้างใต้เห็นบ่ปู่
ล่างล่าง
เอาเอาเอา
อืม
โอ้ ล่าง อืม สองสี่
สองหัวเถิก
นี่นะมัน
มาเนี่ยไปปูมึงดู เข้าไปปูมึงเลยเอา อืม เนี่ย เออ ไปปูมึง
เอา ให้มันอยู่ อย่าได้ขยับเขยื้อน เอาสวดคาถาพระพุทธเจ้า เอาตั้งนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
อืมปังปังเด้อมาปู
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ อยู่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  เอ้าวันนี้ทำไมไม่ได้อัญเชิญเลย
จักปู่ผมก็งงเลย มามาแบบ มาได้ฮอดอัญเชิญแม่ปู่
อืม
แต่ขนาดปู่ยังถือซองปัจจัยค่าอยู่ครับ
ไม่ได้อัญเชิญเลยตัวนี้เนาะ
อืม
ครับ
มาเลย
บางครั้งเราก็บ่ได้เชิญก็มาเทียบได้เลย เคยเคยพ้ออยู่
ครับปู่โซ่ให้ เอฟ ซี บ้างนะครับ โซ่ให้ตัวเลขให้ เอฟ ซี
เลขบ่
ครับ
เลขตัวที่จะออก สิบเจ็ด
สิบเจ็ดติปู่
เลขตัวที่จะออกสิบเจ็ด
อ๋อบ่าวแหลมบัดไปขีดไปมา
โอ้กลับตัวกลับ
ครับ
ตัวที่จะออกสิบเจ็ด
ครับปู่ สิบเจ็ด
ตัวที่จะออกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับปู่
ครับ
รอบนี้หนึ่ง
ครับ
สุดยอดของประเทศไทย
โอ้เรียกวิ่ง วิ่งหนึ่งยังค่อยเขียนอีกเนาะ
เอามีหนึ่งหมดอยู่บนเลยนี่
มีอยู่ปู่
สิบเจ็ดเนอะ
ครับ
ครับปู่
ครับ
สิบเจ็ด
ครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมกลับตัวพร้อม
อยู่
กลับ
นะครับเพราะ
ข้างบน
ตัวพร้อมสิบเจ็ด
ว่าตัวตรง
เป็นสิบเจ็ดที่เทิงๆหนึ่งเจ็ดศูนย์
ครับ เพื่อบางที่ก็ ครับเดี๋ยวสิวงกลมไว้ให้
อืม เอามาเขียนเราเป็นยังไง
ให้เสียอาจารย์เข้าไปเลยไอ้เข้าไปเลย
ก็ เอฟซี ได้ยินอยู่นี่นะ
หึ
เขียน เอาเข้าไปเขียนน้ำปูเลยเดี๋ยวผมเบิ่งกล้องให้
เขียนเลขสิบเจ็ดตัวบอกยังไงเครื่องกวนหมู่
ตัวที่จะออกเนาะปู่เนาะ
ใส่ไว้ตรงนี้ อ่า สิบเจ็ด
ครับ
อ่า
พวกไม่ไงท่าสีเนี่ย
เดี๋ยวปู่เบิ่งกัน
ขีดเป็นสี่เหลี่ยมนี้นะนี่นี่นี่
ครับ
อืมสีเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเอาปากกาแดงสี่เหลี่ยมเนาะปู่เนาะ
เป็น อ่าสี่เหลี่ยมเลย โอ้อันนี้เขียนเจ็ดหนึ่งดิ
ครับปู่
ก็อันเดียวกันอยู่เนาะ
ครับอันเดียวกันปู่
อันเดียวกัน
อันเดียวกันอยู่สิบเจ็ดนะ
ครับ
สิบเจ็ด
จัดตั้งเป็นเป็นนั่นเลย
เอาเลขเลขวิ่งก่อนเนาะปู่ว่าเลขวิ่ง ตัวนี้มาแห้งกับหมู่
หืม
หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ ครับปู่
จับอยู่บ่บ่ต้องจับละ
จับจะไม่ได้พูดเพราะ เอฟ ซี อันนั้นแหละกัน
อ้าว
เอว่าง
เอาทายนี่บ่ท่านอาจารย์
ครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอแล้วครับเด้อปู่เน้นที่หนึ่งเจ็ดนะ
ไก่
เอาไปถ่ายรูปนิ่ง
ครับ ที่จริงแล้วก็กลับตัวทุกตัวละดีที่สุดนะพี่น้องเนาะล่างสองสี่กับสี่สองนำครับ
แต่บ่หลายคู่เนาะ
ครับเลขบ่หลายหางบ่หลายคู่เอาแห้งๆรวยๆกันได้พี่น้องเด้อ
คือว่าเจ็ดกับหนึ่งนะ
ครับมักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ
มันจะแข่งกันมา
ครับ
มันจะแข่งกันมาเจ็ดกับหนึ่ง
เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเนาะให้โชคๆมันๆกันทุกคน
ฝากไว้เพื่อถูก
นะครับ โค้งสุดท้าย
ลอตเตอรี่
อ่าลอตเตอรี่
ครับปู่
อ่า
ครับ
มันมีหลายคู่หน้าคู่หลังก็มี
ครับ
อ่า เผลอๆเข้ารางวัลที่หนึ่งจะทำไงล่ะบัดนี้
ครับปู่
ครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะขอ เอฟ ซี ทุกคนลำลำรวยๆโศกๆมันๆจะได้มาร่วมทำบุญน้ำปูน้ำเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผ
ครับสำหรับพี่น้อง
ม
เอฟ ซี ของบ่าวแหลมก็ลาไปพร้อมกันเลยครับผมสวัสดีครับขอบพระคุณปู่หลายๆครับผม
ครับฉุกๆมันๆเด้
ครับ เอาพี่น้อง เอฟซี
อ
ครับ
ทั่วหน้าทั่วหน้า
ครับปู่โชว์ให้แล้วนะครับ
ทั่ว
สาธุ
เนาะ
ฟ้าเมืองไทย
ครับแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ทั่วจักรวาล
ชัดเจนนะครับ ครับ เอากราบลาปู่แล้ว